สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยมาสอนท่า Sumo Squat บริหารขาด้านในนะคะ หรือ Inner Thigh นะคะ ซึ่งให้ลึกและให้โดนมากที่สุดนะคะ ก็คือพี่ก้อยจะยืนอยู่บนพื้นที่ สูงกว่าพื้นแบบนี้นะคะ ถ้าใครมี step นะคะ หรือโต๊ะมานั่งที่สูงกว่าพื้น ก็ให้ทำระดับแบบนี้นะคะ วางให้เท่ากันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ระวังด้วยนะคะ ระวังจะร่วงลงมานะคะ แล้วก็จับดัมเบลในลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ที่พื้นเนี่ย มันจะโดนขาด้านในเนี่ยไม่ลึกจนถึง เขาเรียกว่าอะไร จนถึงต้นขาอ่อนของเราอะค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในระดับสูงแบบนี้ มันก็จะโดนลึกถึงต้นขาอ่อนของเรานะคะ ก็จะร้าวไปทั้งขาเลยค่ะ แล้วก็ Sumo Squat ก็คือ ทำมุมนะคะ ปลายเท้าทำมุมออกจากลำตัวแบบนี้นะคะ เห็นไหม ชี้ไปด้านข้างทั้งสองด้าน เห็นไหม และลักษณะเมื่อตอนใกล้จะจบเซตพี่ก้อยจะทำ half squat นะคะ half squat คือการลงไปแค่นิดเดียวแล้วก็รีบขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูความต่างนะคะ กับการที่เราเล่น Sumo Squat กับพื้น เห็นไหมคะ มันจะโดนไม่ลึก เพราะว่าเราไม่ได้ยืนบนพื้นต่างระดับ เพราะว่าแบบอย่างเงี้ย เมื่อเวลาเราเห็นใครเล่น Sumo Squat เอ๊ะ ทำไมเขาถึงต้องยืนสูงกว่าพื้น มันจะรู้สึกอันตรายนะคะ ให้เราทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีพื้นต่างระดับนะคะ ก็ยืนกับพื้น แต่ให้จับดัมเบลนะคะ ลักษณะไม่ใช่ตั้งแบบนี้ จับเป็นลักษณะแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็จะได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็จะไม่โดนลึกมากเหมือนเรายืนอยู่บนพื้นต่างระดับแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ก้อยก็จะทำนะคะ หนึ่งเซตเนี่ยก็จะ ยี่สิบ ครั้งถึง สามสิบ ครั้ง หรือใครจะทำ สิบห้า ครั้งก็ได้ก็ได้นะคะ ถ้าน้ำหนักเยอะๆนะคะ ต่อไปเดี๋ยวพี่ก้อยมาทำแบบว่านี่ ลักษณะก็คือโดนต้นขาด้านในแบบนี้นะคะ อันนี้พี่ก้อยจะยืนบน step นะคะ ถ้าใครถามว่า step นี้ซื้อที่ไหนที่ Shopee มีนะคะ หรือที่ร้าน Decathlon นะคะ เป็นร้านเป็นห้างสรรพสินค้าที่ขายอุปกรณ์ทางการกีฬานะคะ เราก็ จะใช้ kettlebell แบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ ยืนอยู่บนพื้นแบบนี้นะคะ มันก็จะลึกเข้าไปอีก ต้นขาด้านในที่เราบริหารก็จะลึกขึ้นไปถึงเนื้อขาอ่อนของเรานะคะ ลักษณะปลายเท้าชี้ออกแบบนี้ ก็จะการบริหาร inner thigh inner thigh ก็คือ กล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ ลองฝึกกันดูค่ะ ไม่ยากเลยนะ ทำไปเลย ยี่สิบ ครั้งทั้งหมด สี่ เซตนะคะ ขาเราจะได้แน่นๆ เฟิร์มๆนะคะ และในจังหวะที่เราออกกำลังกายอยู่เนี่ย ตัวเราต้องตรงนะคะ หน้าตรงมองไปข้างหน้านะคะ อย่าก้มหน้านะคะ เพราะว่าอาจจะเสีย balance ได้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วลองไปทำกันดูนะคะ นี่ขาก็จะแน่นๆแบบนี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ